Yes.
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับรายไม่ได้รายการดิอยู่กับใครครับ ขอเอ่ยนามพวกทุนมาหน่อยดิครับ
แบบ
อะไรกันวะ
อ่ะ
ก็ผมไร้นามครับ
อ๋อไร้นาม
<laughs> ใส่น้ำ
อันนัวไร้นาม
ก็ผมไร้ลาว แล้วผมไร้ลาวครับ
ผมไล่ตัวเองไล่ตัวเอง
เอ้ย คุณชวนผมมาดิผมมาอยู่หน้าไอ้นี่แล้วเนี่ย
แป๊บดีกำลังสร้างอยู่โว้
อะไรนะแฟบดิ
ใจร้อนไปไหน
เออใจร้อน
ซึ่งเกม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเอ้ยเออโอเคเสียงได้ยิน
โอ้
ซึ่งเกมนี้มีราคาสงวนอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เออ
190ครับ
200
ถ้าตามตรงนะ 300 350
200ทู
ตอนนั้นผมซื้อมามัน
ตาม
ไม่เอาอ่ะวันนี้มันแพง
90ถูก นั่นถูกจริงว่ะ
มันแพง
90ถูกมัน
120ผมขายมีใครเอาฮ่า
ผมมีอะไรยังขายแค่200ทูเองถูก
เดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในเกมมันตอนเลยนะครับ
กำ
ไม่ทำอะไรครับ
อะไรครับ
เฮ้ยนายทำอะไรเราอะ เฮ้ย ทำไมมันเป็นครึ่งจอเหรอ ปิด
เอาให้มัน error อะ
โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปบ๊ายบาย
บายเบยอะไรอ่ะมัน
บายบายบาย
มืดแล้ว
ไปครับไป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 
ผมขอปรับจอแป๊บนึงคุณอย่าเพิ่งเกรียน
งานนี้ไม่จบแค่
ไป
มาดิออกมา เออมาจะไม่ไปละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงผม ไม่กด option ไม่ได้ ทางแม่งนะครับตรงนี้
สนุกกันใหญ่เลยสนุกกันใหญ่เลยสงสารกันบ้างนี่ไม่มี Garry's Mod เนี่ย
ไม่ใช่ไม่มีแต่ไม่โหลดเองอีกอย่างโหลด
เออไม่มีแต่ไม่โหลดเอง
เฮ้ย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 
เรียกว่าตัว
<laughs> ได้ครอสโบ
เอ้ยยิงไงวะ
เอ้ยงานนี้นี่ถึงกูควงขนาดเว้ยงานนี้
อ้าว
เอาเฮ้ย ทำไม
ชิบหาย
เฮ้ยเราโปรโมชั่น
เฮ้ยเกิดอะไร
เรียบร้อย
ใครวะแอดมินมึงอยู่ไหนฮะ
เรียบร้อย
แอดมินไหนแอดมินไหน
แอดมินนี่ไงฮะมึงอะมึงอะมึงอะ โอ้
เป็นแอดมิ
หลบแล้วยิง
นเหรอ
เฮ้ยจะไป slow motion
ยิง
ผมปรับเอง
ยิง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 โอ้ยลงมา
เอาละกันเลย
ลาก่อนโลกที่กระทบละ
โอ้โห
ไม่ค่อยมีสาระเลยวะ
ตายด้วยกัน
อ่ะ
ทำไมจอกูเล็กจังวะ
เอ๊ะกูลองปรับ slow motion ใหม่อีกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองปรับดิ เฮ้ยหวัดดีเพื่อน หันหลังไว้เอ้ย
อะไรครับ
สวัสดี
ปุ่ง ปุ่ง
เฮ้ย ลิงโหลดช้า
ปุ่ง
ลิงโหลดช้า
ปุ่ง ปุ่ง
เอาเอาเอาทำไมมันค้าง
เอ้ยเดี๋ยว
ดูท่าตายดูท่าตาย
แม่งหล่อสัตว์
เยอะ
เราจะไปว่าเขาหล่อไม่ได้เขาต้องสวยเอาไปโอเวอร์วะเอ้ยโอเลอร์
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เปลี่ยนตัวละครบ้างวะ
เอ้ยเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวไป ขอแก้หน้าจอนะครับเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมัน
งานมาเข้าละ
เฮ้ยคืออะไร slow motion มีไหม
เฮ้ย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 
ทำไมจอมันทำไมจอม่วงวะเมื่อกี้ เฮ้ยคุณ
มันเตอร์
ถ้าผมจอม่วงอะ
มันไม่ยอมโหลด
ไม่รู้สิ
อ้าว
มันม่วงม่วงจุดๆอะ
แล้วผมจะลงไปได้ไงเนี่ย <laughs> ลงไปได้ไม่ได้ เอ้ย
ตอนนี้นะครับ
ไอ้ อันโนอันโนอย่าอย่า
เดี๋ยวครับ
เอาอันโน
Hello what you doing
ประกาศอ้า คุณปรับสโลโมท่านทำไมครับ
เออตายเลย
พวกคุณรู้ไหมครับ
จะเล่นเกม
ตายอย่าง
ว่าพวกคุณ
อะไรแข่งกับพวกนี้ดีเนี่ยอิจฉานะเว้ย
อ้าว
โอ้โห เออ
อ้าวเฮ้ย
เออ
เฮ้ยโกงไอเดี๋ยวจะ reporter ให้หมดเลย
เออ report
นะครับว่าพวกคุณทำให้ผมอยากเล่นเกมไหม
อันนี้มันอาวุธครับนี่มันอาวุธครับ
ไหน
ให้ถามครับ
เยอะ มาผม
เออ
เว้ย อยากจะเจออยากเจอ
เกียร์ไปละมั้ง
อยากจะเจอ
จะจะ จะจะจะเลยนะ โอ้ย แม่งบีบอยเลย โอ้โห
นี่ครับ
มึงดูมึงยิงสิครับ คุณมึงยิงกะให้กูตายเลยเหรอครับ
จริงอะไรของคุณครับ
เออยิงอะไร
เอางาน
อะไร
นี้มีเรื่องงานนี้มีเรื่องงานนี้มีเรื่องเอาไปเลย
จริงอะไรของคุณ
เหมือนมีอะไรผ่านหัวไปเมื่อกี้
อะไร
เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวครบแล้วเปลี่ยนตัวแป๊บดิโอ้โห
กูอย่าเพิ่งเกลียร์นะผมขอทำเอ้ยดีแล้วมีเกาะ เอ้ย
นี่คุณโชคดีนะที่คุณไม่มีเกาะ
ผมเป็นหน่วยซุ่มยิงครับ
อย่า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  อย่าอย่า
คุณหาผมเจอถือว่าคุณเก่งมากครับ
เจอรี่ครับอย่าครับ อย่าอย่า อย่าอย่า
คุณหาผมเจอถือว่าคุณเก่งครับ
ไม่ได้ครับ
ครับ
ตายไปก่อน โอ้ ตาย
หาคุณเจอยังครับ
อ้าวผมเจออันโนละ
เจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้ว
อันโน
ผมมีเกาะกำบังนะครับคุณทำอะไรผมไม่ได้ เอ้ยไปไหนแล้ววะ ไม่มามองขึ้นมาแล้วจอ ว่าผมมองขึ้นฟ้าแล้วจอม่วงอะไม่รู้เป็นไร
อ๋อพอดีผมใส่มอสลงไปฮะ
เออ
อ๋อ
เออมันจะเอ้ยคุณได้ปืนมาไงคุณได้ปืนจากมอสใช่ไหม
ใช่ ต้องไปโหลดมาฮะ
จับเฮ้ยฆ่าเชอรี่ฆ่าเชอรี่ร้อยเฮ้ยเรามาฆ่ากันดิ ฆ่าเราฆ่ากัน
เฮ้ยคุณผมว่าลบ mod เถอะไอ้ mod ผมที่มองขึ้นฟ้าทีไรแม่งม่วงทุกทีอ่ะ
เอามา
เฮ้ยเราเป็นพันธมิตรกันอย่าให้เขารู้
คุณเชอรี่อันโนคุณมาทำแบบนี้กับผมได้ไง
อะไรอะไรอะไร <laughs> มึงจะโหดไปไหนวะสัตว์เอ้ย สวัสดีครับ คุณจะ
อ่ะ หายัง
เออยังไม่หายอ่ะ
ค่อยออกสร้างเซิร์ฟเวอร์ใหม่
ลองออกดิผมได้ไป setting ต่อ
แป๊บนึง
ใครมันเกรียนวะอะ
ไม่โดนไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
คงจะโดนให้มึงแหละครับ
วายวาย
อ้าวเฮ้ยมันบอกวออินอะไรเนี่ย error
อ้าวไปทำของแบบ
โทษทีเมื่อกี้ พลาดนิดหน่อย
เซิร์ฟค้างว่ะคุณเอ้ย
คุณฮาร์ดครับคุณฮาร์ด
ครับ
หายค้างแล้วหายค้างแล้ว
คุณไปทำอะไรบาซูก้าครับระวัง
ผมไม่กลัวผมกลัวบาร์แหลก
จะออก
ผมบอกแล้วผมโหดที่สุดในพอยแบงค์
โม
เอ้ยคุณผมขออย่างหนึ่งนะ คุณ ผมขออย่างหนึ่งนะ คุณลบไอจอม่วงข้างบนฟ้าเออผมไม่อยากดูอ่ะมัน
เดี๋ยวออกสร้างเซิร์ฟเวอร์ใหม่นี่แหละ
ออกผมบอกอะ ออกไงวะสุดเด้
ออก
เอาเฮ้ย
ตายก่อนเลย
ไม่ได้ใช้ auto
ขอพูดรายการผมก่อนครับสวัสดีครับโอ้ย
ไม่ทันแล้ว
รายการกูยังไม่ได้พูดเลยครับ ไม่ใช่รายการมันเป็นใช่หน้ากูจะแบบ
เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเหรอใจเย็นเหรอ
เฮ้ยใจเย็นผมเล่น Left 4 Dead อยู่
ฮัลโหลเฮ้ยเหมือนผมเป็นไก่ในเซิร์ฟเนี้ยเอาแล้วกูจะกดถ่ายรูปทำไมเนี่ยโอ้
ใจเย็นเอา
แล้ว
ก็เปิดรายการสิก็เปิดยัง
เปิด
เลยฮะ
ผมเปิดแล้วครับ
เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับผมบอกครับไหนคนที่ยิงกูเมื่อกี้อยู่ไหน
รู้จักรายการผมเปล่า
เรา
Garry's Mod มันตัน4คนนี่ใช่ไหม
ใช่เลย
16คนครับ
16เหรอ
ใช่
แต่ถ้าสร้างจริงมัน4คนนะถ้าไม่แหลกอะมาตรฐานหรือเปล่า
อ้าวอ้าวอ้าวนี่มีเรื่องงานนี้มีเรื่อง
เรายิงกัน
เฮ้ย
เสื้อเทาเสื้อเทา
เรื่องเหรอ
เราเงียบไว้เสื้อเทาเรารู้กันสองคนเรื่องนี้
เฮ้ยรู้กันทั้งสกายนั่นน่ะ
รู้จักรายการผมเปล่าฮะ
มึงบินได้
เชอรี่หลับไป เชอรี่หลับไป เอาลงมา
จะโดนไหมเนี่ย
ออกไปออกไป
มองบนท้องฟ้าดิครับ
เออแล้วผมก็จะชี้ที่ตัวผมเองครับ
เอออาโนอาโนอาโน และเอง
อ้าว
จุดจุดเป็นไงวะ
อะไรวะ
กับจุดเป็นไงวะไม่อยากพูดชื่อเดี๋ยวมึงฆ่ากู
เอ้ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยว้า
อะไรนะอะไรนะเลียว
โอเคป่ะเองกับจุดจุด
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
จริงอ่ะ
ครับ
คุยกันนะ
ช่วยผม
กูป่ะ
คุณอยากไปดวงจันทร์ใช่ไหมครับได้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเปิดเฟซว่ะเฮ้ยมันจะโกรธกูไหมวะ
เฮ้ยใครใครใครกันทำใครมาท
อยากไปดวงจันทร์ไหมครับ
ำเฮ้ยฮาร์ดเบรก
ไปเลย
So
คุณพาผมไปดวงจันทร์หน่อยดิครับ
เฮ้ยบักว่ะ
ผมอยากไปอ่ะเออเข้าใจป่ะ
คุณอยากไปสู่นรกใช่ไหมครับ
ผมอยากไปคุณพาผมไปหน่อยครับ มาเร็วมาช่วยผมหน่อยดิเฮ้ย
คนนะครับคนมันมีเยอะ
หาคนเล่นเกมด้วยค่ะ
ฆ่าแม่งทั้งสองคนเลย หมั่นไส้
แหม
เรารู้เพียงแค่สองคน
เอาดิได้จริงยิงดิเลย
ไปเลย
ซาวเวอร์ยูโร44
เอาเฮ้ย
เฮีย
เอาเฮ้ย อีกแล้วนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหแสง
ไอ้เดี๋ยว reporter เลย
แสงเกมนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ไอหัวห้องรู้สึกมันจะเกรียนเกินไปแล้วครับ
เฮ้ยไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับใครพาเกรียนครับ
หัวห้องออโต้จูนเลย
ไอ้เกีย
ตุ่ม
double kill
ถ้าตายแม่งโคตร
double kill
เอ้ยอย่าพอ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 
อะไรกัน
อย่าพอพอพอไม่เอาไม่เอา
อ๋อ
มัน
ไม่รู้มาเทซาสมังเลย
คุณครับหยุดเถอะ
เอาแพ้กันอยู่เหรอนั่นอ่ะ
ไหนเป็นคนใครเป็นคนทำเมื่อกี้
ฮัลโหลแพ้กันอยู่เหรอ
เย้
ได้ยินเหรอเนี่ยก
เออ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไว้อะเปล่าเบเบ้
แพ้กันอยู่เหรอ
เบเบ้ ไหวเหรอไหวเปล่า
แพ้กัน เหรอ
ไม่แน่ใจ
เฮ้ยเสื้อน้ำเงินเงียบไว้เสื้อน้ำเงินเงียบไว้ โอ้ย
อ้าว
แล้วงี้ใช่สิหัวห้อง หัวห้องก็เล่นงี้ได้เออหัวห้องแม่งไม่ยอมรับผิดอ่ะเออไม่เคยรับอะไรเลยอ่ะ
โอเค ก็เลิกเกรียนกันสักทีดิ
เอาเฮ้ย
เลิกละเลิกละเลิกละ เอ้ยผมจะทำไอ้นี่แล้วผมจะทำเครื่องบินผมคุณอย่ายุ่งนะ ใช้พัสดุรีไซเคิลด้วยครับ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ไอ้ข้างล่างมันอะไร
ฮะ
จะทาไฟเลย
ได้ได้ได้จัดการจัดการจัดการ
ได้ครับ
จริงไม่เลิก
มึงอะไรกับกูนักหนาเนี่ยครับ ผมอยู่เฉยๆนะเนี่ย ผมจะไปดวงจันทร์ของผมอะเออคุณอย่ายุ่งดิเออใช่ปะ
เออ
อ่า
แล้วว่าใช่
อันไหนวะแป๊บนึงครับผมขอหา เอ่ม ไนตรัสอ๋อนี่เมื่อกี้ ใช่ปะวะ เอ้ย เอ้ยคุณไนตรัสมันเอ้ยไม่ใช่พวก เทอร์โบมันอยู่อันไหนวะ
เธอตัดไง
ก็ดูมัน
เซอร์ตัสเหรอ
อ๋อ
อยู่ไหนวะ ไอเยส
อาจารย์
เยสเซ่ใครยิงโก
ทำอะไร
เปล่า
ก็คือผมปรับเป็นโหมดภาษาไทยกัน
ก็แค่ปืน
เดี๋ยวก่อนครับ เรียบร้อยครับผมต้องรีเกมรอบนึงครับ ชวนผมอีกรอบดีครับ
อ้าว
ก็
ดูเหรอ
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมก็ ผมไม่อยากให้คนดูเห็นความเกรียนของคุณสองคนไงรีบปล่อยไงเข้าใจปะ ไปแล้วอ้าวเดี๋ยว